สวัสดีพี่น้อง อี ซี เบิดทุกผู้เบิดทุกคนเบิดทุกหม่องทุกบ่อนแหละพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่แก้งกอกด้วยพี่น้อง อี พี สอง อยู่แก้งกอกพี่น้อง เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตมาซื้อมองเลยพี่น้อง ในบ่อนเปิดพาดไว้เห็นบ่อนจอดรถเนี่ยพี่น้อง อยู่แก้งกอก มาซื้อมอง เทื่อที่สองเลยพี่น้องตอนนั้นมากับบ่าวเรา อันนี้ตอนนี้มาผู้เดียวพี่น้อง แก้งกอก อืม นี่ทางเข้าพี่น้อง เรียกมอน พายมองพี่น้อง มีแต่มองใยบัว ว่าเลย ตัวที่หนึ่งคอยชื่อนี่นี่แหละ อันน่ะไอ้ มีมองเวียดไหม
นี่
ดังหนึ่งเท่าไหร่ไอ้
นั่งนะตาตา เจ็ดสิบห้า
คือเขาใส่ให้แล้ว
เจ็ดสิบห้าตาแสนเช้า
แสนเช้า มองเวียดสามสั้นอะไร
สามสั้นนะสามสั้นเก้าสิบพันเด้
ใช่ ข้อยก็บ่เคยมาชื่อมองเวียดจักเถื่อมองเวียดแล้วว่าอ้ายเนี่ย
มองเวียด
มองหยังเนี่ย
มองสี่
มองสี่เอามองห้ามอง เอามองหกกับมองเจ็ดเนี่ย
มองหกมองเจ็ดนะ เด้อ แม่นมองหกมองเจ็ดนี่นะ สามสั้น สามสั้น ให้แล้วเนี่ย
อ๋อน้อง
มันอะไรจากดัง
ดังหนึ่งเก้าสิบพัน เอา สองด่างอ่ะ ก็จะมองพี่น้องมองยายบัว มองซื้อมองเวียด มองเก้าสิบพันดังหนึ่งพี่น้อง แม่น อ๋อ ทางเข้ามาพี่น้อง อ๋อ พี่น้องวงเวียด เส้นแหลมๆ นี่เขามาตลาดพี่น้อง ช่วงนี้มีแต่หน่อไม้เผาพี่น้องพี่น้อง หน่อไม้เผา ก็ได้ละมองนี่ สองดาวพี่น้องนี่หน่อไม้ต้ม อืม สองด่างแสนแปดสิบพันพี่น้อง ข้าวจี่ โอ้เห็ดเพาะ นี่เท่าไรเอ่ย สิบพัน เอาทงหนึ่ง ช่วงมีแต่เห็ดเพาะเนาะโอ้ล้างเรียบร้อยพี่น้อง เห็ดเพาะ ล้างแล้วเรียบร้อย หวาย สิ้นแห้งพี่น้อง น้ำเค็ม ทำไมนี่เท่าไรเนี่ย
ไม่สิบพันสามสองเช้าก็ได้สาม
พันพี่น้อง อืมอะไรต้ม
สิบพันปลากระบอกนี่
ก็บอก
บอกแล้ว เออยายนี่นะสิ สิบพันสิบพัน
ปลาบู อืมปลายังใหญ่ขนาด
อ้าวเราอยากเลย แม่บ่ได้
โอ้ย่างปลาพี่น้อง ช่วงนี้มักเงาะพี่น้องผลไม้ ปิด ตลาดแก้งกอกพี่น้อง ตลาดชิโน่ใหญ่กว่า ไปสังเกตเบิ่งได้พี่น้อง ข้าวปุ้น ขนมจีนพี่น้อง จักสิซื้อหยังพี่น้องเอ้ย ของอยู่ของกิน บ่จักแนวซื้อ ตอนนี้ก็ข้อยก็สิออกเมือแล้วพี่น้องจักสิซื้อหยัง จักแนวซื้อ น้ำเพิ่นพี่น้องชาเย็นแก้วหนึ่ง อืม อันนี้ก็สิออกเมือแล้วพี่น้อง เอาล่ะพี่น้องจบคลิปไว้เท่านี้พบกันคลิปหน้ามักกะกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องกดติดตามไปแล้วพี่น้องสบายดีและสวัสดี